นี่คือสภาพรถนะคะที่ ล้างไป ก็ฉีดตรงนี้ก็ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดฉีดแต่กระจก ฉีดตรงขี้นก
แต่ว่าไม่ได้ล้างรอบคันนะก็ดู รถเรานะคะสวยงามสะอาดเลยนะคะเรื่องฉลาม
เลือดเมาเมา
นะคะที่ขนาดไม่ได้ฉีดเยอะนะคะเพราะว่า น้ำมีกำกับนะคะก็ล้าง
เหมาะสำหรับที่แหละใครแบบใช้น้อยๆ ล้างขี้นก
เหมาะสำหรับคน มี ข้อจำกัดในห้องน้ำ ก็สะอาดนะทุกคนเหมือนใหม่เลยนะคะเหลื่อมเลยทุกคน โอ้สวยงามเลย เยอะมาก
ดีกว่าไม่ล้าง
เก่งมาก ก็ดีกว่าไม่ล้างเพราะว่าถ้าเข้าร้านเครื่องสองร้อยเนาะ